สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บุญ News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญ News ได้ทาง Facebook Boonnews YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การนึกบริกรรมนิมิตแล้ว ก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือกะประมาณเอา แล้วใช้ใจ นึกเหมือนเรานึกถึงภาพมหาธรรมกายเจดีย์ นึกธรรมดาอย่างนั้น หมั่นนึกถึงบริกรรมนิมิตเป็นดวงแก้วใสๆ หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เรารู้สึกถนัด ชอบ เพราะคุ้นเคยในการนึก ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร นึกเท่าที่เราจะนึกให้เห็นได้ เป็นภาพทางใจ ซึ่งมันไม่เห็นทันทีเหมือนภาพ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานในพิธี ส่งตั้งปริญญาธรรม3ประโยค และมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง เว้นกรุงเทพมหานคร ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ วัดพุทธแสงธรรม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธี ทรงตั้งปริญญาธรรม3ประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง เว้นกรุงเทพมหานคร ประจำปีพุทธศักราช
สงฆ์องค์กลางในวันนี้
2567 จำนวนทั้งสิ้น
เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาข
571 รูป สำหรับการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี คือการศึกษาค้นคว้า และการทำความเข้าใจพระพุทธพจน์ที่ได้ถูกจารึกไว้เป็นภาษาบาลีในพระไตรปิฎก ภาษาบาลีจึงนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาของพระภิกษุสามเณร ด้วยเหตุนี้มหาเถรสมาคมจึงได้มีมติให้มีการปรับปรุงการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ตั้งแต่ประโยค 1-2 ถึงปริญญาธรรม 5 ประโยค โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สอบ 2 ครั้งภายใน 1 ปี เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 เป็นต้นมา คือสอบครั้งแรกเป็นการสอบตามปกติ ส่วนในการสอบครั้งที่ 2 จะเป็นการสอบสำหรับนักเรียนที่สอบผ่านได้แล้ว 1 วิชา ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาของพระภิกษุสามเณรและเป็นแรงจูงใจให้ผู้ศึกษามีฉันทะในการศึกษามากขึ้น ในการนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีได้เชิญพระโอวาท สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มาอย่างพระภิกษุสามเณรที่สอบได้ โดยมีใจความว่า ในนามคณะสงฆ์ขอแสดงมุทิตาจิตด้วยความชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายเข้ามาบทเรียนและเล่าเรียนพระบาลีตามหน้าที่ของพระภิกษุสามเณร นับว่ากำลังเดินมาถูกต้องตรงวิถีทางของการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ตามที่บูรพาจารย์ได้อุตสาหะวางรากฐานและพัฒนาให้เจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ จึงขอให้ท่านหมั่นเจริญอิทธิบาทธรรมในการศึกษาให้มีความรู้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ในขณะเดียวกันก็ขอให้ทบทวนถึงปณิธานที่แท้จริงของการเรียนพระบาลี กล่าวคือเพื่อให้ท่านสามารถพิทักษ์รักษาพระธรรมวินัยให้ยังคงบริสุทธิ์บริบูรณ์และช่วยการเผยแผ่พระธรรมอย่างถูกต้อง
ในนามคณะสงฆ์ ขอแสดงมุทิตาจิต
เพื่อบรรเทาความโลภความโกรธและความหลงอันหมักหมมในจริยการของชาวโลก
ด้วยความชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี
โดยสมตามหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรสืบไป ในโอกาสนี้พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายก็ได้เข้ารับใบประกาศนียบัตรและพัดยศ
กล่าวคือ เพื่อให้ท่านสามารถพิทักษ์รักษาพระธรรมวินัย
ในพิธีทรงตั้งปริญญาธรรม3ประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยค
ให้ยังคงบริสุทธิ์บริบูรณ์
1-2 จำนวน 97 รูป
และช่วยการเผยแผ่พระธรรมอย่างถูกต้อง
แบ่งเป็นปริญญาธรรม 3 ประโยคจำนวน 24 รูป และประโยค 1-2 จำนวน 73 รูป
เพื่อบรรเทาความโลภ ความโกรธ และความหลง
อันหมักหมมในจริยาการของชาวโลก
ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนมิถุนายนและพิธีทอดผ้าป่าบูรณะปฏิสังขรณ์หลังคาสภาธรรมกายล้านนาค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในและเตรียมรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบูรณะเปลี่ยนหลังคาสภาธรรมกายล้านนาซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ที่ได้ผ่านการใช้งานมาตลอด 20 ปี โดยครั้งนี้มีท่านประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรสายพินสุคันธาได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยโดยคุณกล้าตะวันและคุณจินดามณีศรีสว่างนำกล่าวคำถวายพิธีถวายยารักษาโรคโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรินทร์จิระนิรมัยนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยนายแพทย์นพรัตน์และแพทย์หญิงสวนีวิบูลย์สันตินำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่าบูรณะหลังคาสภาธรรมกายล้านนาในครั้งนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญของกัลยาณมิตรชาวล้านนาทุกท่านค่ะ จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยร่วมทำบุญเพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเป็นปัจจัยที่ท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมทำบุญสนับสนุนงานตักบาตรพระ 500 รูป อำเภอสันทราย ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา น้อมถวายท่านประธานสงฆ์ที่จะได้เป็นตัวแทนหมู่คณะของกัลยาณมิตรชาวล้านนาได้ถวายแด่พระสงฆ์ในเขตพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ ทั้งการทอดผ้าป่าบูรณะสร้างหลังคาสภาธรรมกายล้านนา ที่ผ่านการใช้งานมา 20 ปี ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม และการถวายปัจจัยช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ที่ยืนหยัดรักษาพระพุทธศาสนาใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ท่านมีกำลังใจในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คู่แผ่นดินภาคใต้ต่อไปค่ะ
8,000
คณะสงฆ์จังหวัดเลยได้เข้าร่วมสัมมนาในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เพื่อบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย พระเดชพระคุณพระสิริรัตนเมธี รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดเลย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในงานสัมมนาคณะสงฆ์จังหวัดเลยในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด น้อมบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีเจ้าคณะพระสังฆาธิการจากจังหวัดเลย เข้าร่วมการสัมมนากว่า 200 รูป จาก 157 วัด นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไพฑูรย์สุขิโต คณะกรรมการโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ได้มากล่าวถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ว่าแท้ที่จริงแล้วที่มาของโครงการเกิดจากการดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ที่ต้องการให้ทุกวัดทั่วประเทศได้รับกฐินกันทั่วหน้า ซึ่งกฐินถือเป็นปัจจัยหลักในการดำรงคงอยู่ของวัด และเพื่อทุเลาบรรเทาให้เกิดขึ้นแก่เจ้าอาวาสที่มีความรักมั่นในพระพุทธศาสนา ยังคงรักษาวัดวาอารามให้ดำรงคงอยู่แม้จะเหลือตนเองเพียงรูปเดียวบ้าง แม้จะอยู่ในพื้นที่อันห่างไกลไม่มีใครมาหาบ้าง หรือมีพระไม่เพียงพอที่จะรับกฐินบ้าง สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อท่านตระหนักมาโดยตลอด เพราะพระทุกรูปประดุจแก้วตา สาธุชนประดุจดวงใจของท่าน ซึ่งท่านรักและเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ประจวบเหมาะกับในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีของหลวงพ่อ ลูกๆทั้งหลายจึงถือโอกาสอันดีนี้จัดโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดขึ้น เพื่อสนองความปรารถนาแท้ของหลวงพ่อให้เกิดขึ้น และเพื่อให้ลูกทุกคนเกิดบุญบารมีอันเกิดจากการโครงการนี้ไปด้วยกัน เพราะถ้าอายุพระพุทธศาสนาสืบทอดออกไป ความเป็นอยู่ของทุกคนก็จะอยู่ดีมีสุข ทั้งในภพชาตินี้และภพชาติต่อไป จนถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นพระชัชวาลทิตมังคโล ผู้ประสานโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทยจังหวัดเลย และทีมงาน ก็ได้ถวายข้อมูลเกี่ยวกับเกณฑ์ในการพิจารณาวัดที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ พร้อมทั้งถวายวิธีการช่วยเหลือจากทางวัดใหญ่ เพื่อให้พระคุณเจ้าทุกรูปปลอดกังวลในข้อตกลงดังกล่าว ในส่วนของพระภิกษุทุกรูปที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ต่างมีความประทับใจและปลื้มใจกับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับซาบซึ้งในความเมตตาของหลวงพ่อที่ไม่เคยทอดทิ้ง แม้พระที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ก็ตามค่ะ คณะทำงานฝ่ายชุมชนสันติสุข ชมรมพุทธรักษาจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ชุมชนวัดโคกพยอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการชุมชนสันติสุขค่ะ คณะทำงานฝ่ายชุมชนสันติสุข ชมรมพุทธรักษาจังหวัดสงขลานำโดยนายจรัญรองสวัสดิ์ประธานชมรมพุทธรักษาจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ณชุมชนวัดโคกพยอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเพื่อเยี่ยมเยียนสมาชิกในชุมชนและชาวไทยพุทธในพื้นที่ ในครั้งนี้ได้เข้าพบกับนายวินัยสุวรรณรัตน์ประธานชุมชนวัดโคกพยอม ตลอดจนตัวแทนชุมชนท่านอื่นๆ เพื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน เสมือนหมู่ญาติที่ห่างไกลแล้วมาเจอกัน พร้อมทั้งนำความปรารถนามาบอกเล่าเกี่ยวกับขั้นตอนการได้รับเลือกให้เป็นชุมชนดีเด่นประจำจังหวัดในระดับ 4 จังหวัดชายแดนใต้ เพราะต้องการเห็นความเจริญของชุมชนต่างๆในพื้นที่ นอกจากนี้ทางคณะทำงานยังได้เชิญชวนตัวแทนชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมชุมชนสันติสุขครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานี เพื่อให้ทุกท่านได้มาพักกายพักใจ ด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนเพื่อไปรับทุนการดำเนินงานประจำปี และมานำเสนอผลงานของชุมชนตนเองอีกด้วย สำหรับโครงการชุมชนสันติสุข เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาศีลธรรมให้กับผู้นำและสมาชิกในชุมชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ และสามารถก้าวข้ามผ่านความขัดแย้ง ด้วยการใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหา และพัฒนาชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดสันติภาพและสันติสุข สามารถเป็นชุมชนต้นแบบด้านศีลธรรม และจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ค่ะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดโครงการสอนสมาธิเบื้องต้นให้กับสมาคมไลออนคลับค่ะ ทางสมาคมไลออนคลับจำนวน 15 ท่าน ได้เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมคลาสสมาธิเบื้องต้น ณ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ซันเดอร์ เขมะธัมโม นำพาคณะจากสมาคม ชมบริเวณภายในวัด ทั้งยังได้อธิบายถึงประวัติความเป็นมาของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ และได้แสดงธรรมเรื่อง ประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวัฒนธรรมชาวพุทธ เพื่อให้ทุกท่านเกิดความรู้ ความเข้าใจในเบื้องต้น พร้อมทั้งอยากลองปฏิบัติตาม เมื่อเกิดการเรียนรู้แล้ว ย่อมมาสู่การปฏิบัติจริง จากนั้นทุกท่านได้ฝึกลองทำสมาธิร่วมกัน โดยการทำใจให้ว่างๆ ปล่อยวางในทุกสิ่ง ทำใจให้เบิกบานแช่มชื่น ปราศจากความคิด ปลอดโปร่ง โล่ง เบา และนำใจมาไว้ที่กลางท้องอย่างเบาสบาย ซึ่งหลายท่านรู้สึกสงบ และมีความสุขจากการได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีความประทับใจที่ได้มาเยี่ยมชมวัดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการต้อนรับอย่างอบอุ่น และตั้งใจมาร่วมโครงการนี้ในอีกโอกาสต่อไปค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไครศรีอัลเลน กัลยาณมิตรกรกฎเหมสถาปัตย์ และกัลยาณมิตรนุจรีศรีวรวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งยังได้น้อมนำถวายภัตตาหารอันปราณีตแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนภาคบ่ายหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน และกัลยาณมิตรเจนชัย สุดสวนศรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ทั้งยังได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นพระมงคลอภิมังคโล ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญ เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้หมั่นสั่งสมบุญให้ครบถ้วน ทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ ภายในงานมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ โดยเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญคิรานะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสิริมาชัยสุโรจน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแก้ววุฒิเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลี และยังได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังอธิษฐานจิตตามความปรารถนาของใจ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะจากพระมหากรกฎกระชชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงามค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่กัลยาณมิตรพิมพ์ไทยไตรลังคะ ผู้เป็นยอดกัลยาณมิตรนักสร้างบารมีค่ะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ครบรอบ1 ปี อุทิศแด่กัลยาณมิตรพิมพ์ไทยไตรลังคะ ยอดนักสร้างบารมี โดยภายในงานกัลยาณมิตรสุนันท์วงศ์เกษมสิริ ได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ และหน้าตู้พระธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายจอร์เจียทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ที่บริเวณด้านหน้าคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้กรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญให้แด่กัลยาณมิตรพิมพ์ไทยไตรลังคะ ผู้เป็นยอดนักสร้างบารมี ซึ่งตลอดระยะเวลาเมื่อครั้งยังมีชีวิต กัลยาณมิตรพิมพ์ไทยไตรลังคะ ก็ได้สั่งสมบุญร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายจอร์เจีย อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะให้ความสำคัญกับการสั่งสมบุญ โดยเฉพาะบุญถวายภัตตาหารทุกวันพระและวันอาทิตย์ รวมทั้งบุญจัดขนมและผลไม้บูชาข้าวพระ ซึ่งได้ทำเป็นประจำอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดพิธีบุพเปตพลีและพิธีจุดประทีปพร้อมทั้งถวายดอกไม้บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ โดยภายในงานกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้ได้จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ ส่วนกัลยาณมิตรทาเคชิซุมิดะ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระมหากิติฤทธิ์อิทธิยาโน ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เล่าปกิณกะธรรมแก่ญาติโยมด้วยค่ะ จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาแสงชัย คุณณัฐโรเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งบรรยากาศงานบุญเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างก็มีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้BOON NEWS มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติด Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 8 อันดับที่ 6 นครหลวง 9 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 แก้วภูธร 1 อันดับที่ 9 นครหลวง 16 อันดับที่ 10 นครหลวง 11 ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 3 จังหวัดเลย อันดับที่ 4 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 5 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 6 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 7 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 8 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 9 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 10 จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และในช่วงนี้BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 6,481 ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbightenworld.com ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมพิธีประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติ ผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย 3 ประเทศ 3 ทวีป ณ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญชายไทยสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชา และอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โดยสมัครและสัมภาษณ์ได้ที่หมู่บ้านบรรลุธรรม ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-538-8867 และ 086-755-0822 ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง 9-16 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ 13 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 7-28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ สมัครผ่าน LINE ID @tty072 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-077-6000 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทุกขังสยติโกทโน คนมักโกรธย่อมนอนเป็นทุกข์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ